พระคุณผู้ฟัง เท่านั้นยิ่งใหญ่ ช่วยเป็นแรงใจให้ผมดัง มา ขอกราบขอบคุณ ที่ได้รับไออุ่นการุณจากแฟนเพลง ผมแสนชื่นใจ หายวังเวง เมื่อแฟนเพลงให้กำลังใจ น้ำใจ ไมตรี จากแฟนเพลงทุกทุกที่ปราณีหลังไหล ผมขอ ฝากน้ำของกันเอาไว้ โปรดเป็นแรงใจอย่างนี้เรื่อยไป สวัสดีครับผมสวัสดีครับ ขออยู่ คู่แฟนเพลง ไม่เคยคิดว่าเก่งหรือดังกว่าใครใคร พระคุณผู้ฟัง เท่านั้นยิ่งใหญ่ ช่วยเป็นแรงใจให้ผมดังมา ขอ องค์เทวา สถิตฟากฟ้ายิ่งใหญ่คุ้มภัยให้ท่านเถิดนา ขอจงเชื่อใจ ไว้เถิดว่า ตราบชั่วชีวา ไม่ลืมแฟ นเพลง ขออนุญาต ต่อไปนี้จะเล่าถึงอาหารอร่อยคือส้มตำกินบ่อยๆรสชาติแซ่บดีวิธีทำก็ง่ายจะบอกได้ต่อไปนี้ มันเป็นวิธีวิเศษเหลือหลาย ไปซื้อมะละกอลูกพ่อเหมาะเหมาะ สับสับเฉาะเฉาะ ไม่ต้องมากมายตำพริกกับกระเทียมยอดเยี่ยมกลิ่นไอ มะนาวน้ำปลาน้ำตาลทรายน้ำตาลปี๊บถามี ไม่ได้เอาครกมาด้วยครับ ปรุงรสให้แซ่บหนอใส่มะละกอลงไปออกอย่าลืมใส่กุ้งแห้งป่นของดีมะเขือเทศเปรี้ยวเข้าเอาถั่วฝักยาวแต่เร็วรีเสร็จสับแล้วตียกออกจากครัวกินกับข้าวเหนียวเที่ยวแจกไปทั่วกลิ่นหอมยวนยวนหน้าน้ำลายไหลจดตำราจำส้มตำลาวเอาตำรามา ใครมากเกินอัตราระวังท้องจะพัง ขอแถมอีกนิดแล้วจะติดใจใหญ่ใจย่างด้วยเป็นไรอร่อยแน่ เออ ขออนุญาตหวานร้องไห้นะครับ เอามาติงนางกันต่อครับ ติงนางนางตังนิ่งนะจ๊ะเอิงเอ๋ยพูดจริงๆไม่หลอก ก็เพราะรักจึงบอกจึงบอกออกมาจากหัวใจ เกิดมาเป็นหนุ่มร้อนรุ่มยังไม่เคยรักใคร อยากจะบอกความในความในแต่มันก็ไม่ค่อยกล้า ติงนางนางตังนิ่งนะจ๊ะเอิงเอ๋ยที่รักจริงจึงยอ พี่ไม่ใช่มากอก มากอกก็ว่าสามตะกร้า ถึงเซอถึงเซอ ก็รักเธอตลอดเวลา อยากจะชวนเธอมาเธอมาพูดภาษาเดียวกัน รักจริงๆให้ติงนัง ติงนังก็ติงนังกี่ที จำได้ไหมคนดีคำนี้ที่เราเข้าใจ กัน ถึงมันไม่มีความหมายแปลไม่ได้ก็ไม่สำคัญ เป็นภาษาสวรรค์ที่สองเรานั้นรู้กันก็พอ ติงนางนางตังนิ่งนะจ๊ะเอ๋ยจะรักจริงไม่กล้า เดือนสี่ปีหน้าปีหน้าคิดว่าจะ มาขอ ถึงไม่รวยเท่าไร หัวใจ มันบอกไม่ต้องรอ วันนั้นละน้อ ละน้อพี่จะขอติงนาง ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณคุณแม่ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอแถมอีกนิดแล้วจะติดใจใหญ่ไก่ย่างด้วยเป็นไรอร่อยแน่จริงเออ ขอบคุณครับผม
คุณการรับดอกไม้ก่อนค่ะโอ้
ไก่ย่างที่ไหน
ใครเอ่ย โอ้ยคุณเอ๊ะนี่เอง
ไก่ย่างที่ไหนทำไมไม่บอกมั่ง
เดี๋ยวใครใครช่วยรับหน่อย
ย่างที่สุขุมวิทเออ
เดี๋ยวรับดอกไม้แทน นี่แปะช่วยรับดอกไม้หน่อยเร็ว
ขอบคุณครับผม
คืออย่างนี้นะคะใครจะเชื่อว่านี่คือเจ้าของร้านส้มตำคุณกัญหรือสบายใจไก่ย่างหรืออะไรที่บางโพอะไรแล้วสุดท้ายก็เป็นลงท้ายที่ข้างบ้านดิฉันเองนะคะ
ครับ
เป็นเป็นร้านไก่ย่างที่ต้องยอมรับเลยว่าเป็นสวนอาหารที่น่ารักมากแล้วก็ ราคาไม่แพง
ซอยไหนครับแม่
ร้อยหนึ่งทับหนึ่งแยกยี่สิบสาม
ครับ ชื่อร้าน
ส้มตำคุณกัญ
ส้มตำคุณกันอย่าลืมไปนะครับ
แล้วคุณกันเนี่ยนะคะก็อนุญาตให้ดิฉันเนี่ยเอาชูโรสไปขาย
ครับ
แล้วเห็นบอกว่าตอนนี้กำลังจะทำร้านอะไรอยู่ที่ซอยร้อยหนึ่งเมื่อเสร็จแล้วเนี่ยจะมาทำร้านให้ดิฉัน
อืม
ข้างบ้านเจาะประตูเลยแล้วทำซุ้มเป็นอะไรให้ จำได้เปล่าคะ
จำได้ครับยังจำได้ไม่ลืมเลยครับผม
จำได้ไปเลยนะคะแล้วคุณกันเนี่ยก็ก็เป็นคนที่ชอบร้องเพลงลูกทุ่งมากดิฉันเชิญไปงานกาชาดดิฉันไม่รู้จักเลยว่าคุณกันเนี่ยชอบร้องเพลงลูกทุ่งถามคุณกันไปช่วยไปช่วยงานกาชาดป้าได้ไหมคุณกันบอกได้ครับเออผมชอบร้องเพลงลูกทุ่งแล้วดูสิคะเนี่ยแดนเซอร์ก็จัดมาเองเสื้อผ้าโอ้โหดิฉันแปลกใจมากเปลี่ยนเสื้อสามชุดรายการดิฉันจัดมาสิบห้าปียังไม่เคยมีขนาดนี้เลย
และ แม่และที่สำคัญที่สุดนะผมชอบอย่างเดียวรู้ไหมอะไร
อ่ะ อ่ะ
นี่
โอ้โหแต่ว่า
โคตระครับ
แต่ว่าที่ร้านคุณกันมีดนตรีทุกวัน
ใช่ครับ
วันศุกร์วันเสาร์ เราจะได้พบกับอาจารย์พิชัยทองเนียมจากวง Impossible โอ้ดิฉันอยู่บ้านดิฉันฟังเพลงสนุกมากอาจารย์ขาเชิญมาหน่อยค่ะนี่อาจารย์พิชัยทองเนียมค่ะมาดีดกีตาร์เชิญมาที่หน้าเลยค่ะอาจารย์ขา
มาด้วยครับเชิญครับ
จะได้ฟังเพลงเอลวิสเพลงคลิปเพลงเอ่อ Impossible นะคะแล้วดิฉันคิดดูสิอยู่บ้านข้างๆนะไม่ต้องไปฟัง
ครับ
CONCERT ที่ไหนเลยอาจารย์คะอาจารย์ทำไมถึงไป แสดงอยู่ที่ร้านคุณกันคะ
ก็พอดีว่าเราอยากจะเล่นอะไรที่ พออายุมากๆเราอยากจะเล่น แต่เล่นที่ร้านคุณกันนี่วันศุกร์เสาร์นี่เราจะมี เพลงเส้นเจ้าพ่อเจ้าแม่นะฮะ
อะไรนะครับ
เพลงนี้เป็นเพลงที่ต้องเส้นเจ้าแม่
คือ
ถ้าถ้าเพลงนี้ไม่เล่นแล้วเนี่ยเล่นไม่ได้เลย
ชื่อเพลงอะไรครับผมอยาก
วิชั่นวิชั่น
โอ้
เจ้าแม่ฟังใครรู้ไหมใครคนฟัง
ผมผมทราบผมทราบแล้วว่าคนที่หัวเราะเนี่ยต้องเจ้าแม่แน่เลย
อ่าเนี่ยถ้าไม่เล่นเพลงนี้นะห้ามเล่นเลยดนตรีสี่ทุ่มเนี่ยต้องโทรศัพท์มาปั๊บห้าม
ค่ะ
แสดงว่า
ห้ามเด็ดขาด
วันนี้ไม่มีวิชั่น
แสดงว่า
วัน
แสดงว่า
ไม่ได้
นี้ไม่มีวิชั่น
แสดงว่าท่านเป็นมาเฟียแถวๆนั้น
ใช่ที่ขนาดพี่กลภาคสุวรรณยังต้องมาร้องวิชั่นให้อ่ะ พี่แดงพี่แดงก็เรียกพี่กลตั้งหากบอกมาร้องเพลงวิชั่นในเพลงเดียว
ชอบเพลง Vision ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ
ทุกวันเราต้องร้องเพลงนี้เพลงของคลิปวิชาร์เนี่ยเพลงวิชั่นแต่วันนี้ไม่ได้ร้องนะเพราะว่าคุณกัน
ค่ะ ค่ะค่ะ แต่ได้ได้ทราบว่าเมื่ออาจารย์เห็นครูเห็นอาจารย์เห็นบรรยากาศของงานเราแล้วเห็นว่าวันหลังจะขอมาแจมด้วยใช่ไหมคะ
ฮะ ใช่ได้ฮะ
ใช่ไหมคะ
ตอนแรกไม่รู้ว่าจะต้องมาเล่นกีตาร์ให้งั้นมาร้องเพลงอีกไหมสักเพลงแล้วตอนแรกเนี่ย่
ใช โอ้วันหลังค่ะนะคะ
คราวหน้าคราวหน้า
ค่ะวันนี้ขอบคุณมากนะคะค่ะ
คุณครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเรา